สนามบินภายในยังสวยกว่าสนามบินนานาชาติเลย
ครับที่นี่สนามบิน
แต่ อันเล็กดีกว่า
อู่ฮั่น นะครับก็คือ
อันนี้ เขาภายใน
สนามบิน อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกสนามบิน
แต่ก่อนใช้
ครับที่นี่ก็สนามบินอู่ฮั่นนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางจากสนามบินอู่ฮั่นเพื่อจะเดินทางกลับ ไปสนามบินดอนเมืองโดยสายการบินของ แอร์เอเชียนะครับ เมืองอู่ฮั่นเนี่ยนะฮะเห็นไหมด้านล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะของเมือง ที่ราบของแม่น้ำแยงซีนะครับจะเห็นว่ามีพื้นที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็น แอ่งคล้ายๆกับกรุงเทพของเราอะนะครับ ดังนั้นมีบึงน้ำ บึงน้ำเยอะมากเลยนะครับ แต่เมืองอู่ฮั่นนี่เป็นเมืองใหญ่นะครับประชากรก็ 13 ล้านคน อันนี้ก็คือถ่ายบรรยากาศนะครับของ เมืองอู่ฮั่นนะฮะที่สนามบินเมืองอู่ฮั่นมาให้ดูกันตัวเมืองจริงๆเนี่ยต้องนั่งรถไปอีกประมาณ 40 นาทีนะครับอันนี้ก็คือเป็นนอกเมือง